บทที่สิบห้า มันเป็นแบบนี้ได้ยังไง คุณป้าเสียแล้ว เจ้ายุนคงลำบากแย่ ถ้าผมอยู่ด้วยจะได้ช่วยกันได้ พักยูชินเริ่มโกรธ อะไรอะไรมันเกิดขึ้นเร็วมากค่ะ ยุนเลยไม่ได้บอกพวกเรา น่าสงสารคุณคังยุนนะ ริตาแสดงความเสียใจ แล้วจริงเหรอคะเจสาที่ว่าอาจจะมีการวางยากันนะคะ เชอรีนสงสัย จ้ะ เขากำลังพยายามหาหลักฐานอยู่ เคราะห์ซ้ำกรรมซัดแท้ๆ เฮียเพิ่งโดนลอบทำร้าย คุณแม่มาเสียอีก น่าสงสารจริงๆ อยากไปช่วยเฮียนะเจ๊เนาะ วายย่าพูด จ้ะ แต่เขาห้ามไม่ให้ไป เขาห่วงว่าจะเกิดอันตรายกับพวกเรา คุณคังยุนอยู่ตัวคนเดียวน่าห่วงกว่าอีกนะ พี่ว่า ริสาก็คิดแบบนั้นค่ะ แต่ยุนบอกว่าผลตรวจออกแล้วจะรีบกลับมาค่ะ จะว่าไปนะครับ ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับยุนกับคุณป้า ทั้งบริษัททรัพย์สินทั้งหมดก็จะตกเป็นของคุณอานะครับ เพราะยุนมันไม่ได้แต่งงานไม่มีลูก มันก็น่าคิดนะครับ พักยูชินทำสีหน้ากังวล แล้วคุณอาที่ว่าเนี่ยเป็นคนยังไงเหรอคะ ริตาสงสัย ถ้าดูจากภายนอกก็ดูเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เป็นคุณอาก็จริง แต่เขายังไม่แก่เท่าไหร่ คนละแม่กับพ่อของยุนนะครับ อายุน่าจะประมาณสี่สิบปลายๆ ยังหล่ออยู่เลย หลังจากที่คุณพ่อยุนก่อร่างสร้างตัวกับคุณแม่ของยุน สร้างบริษัทจนเป็นปึกแผ่น ก็ดึงตัวคุณอาเข้ามาช่วยงาน เพราะเห็นว่าเป็นน้องชาย ทำงานกันมานานจนไว้วางใจกัน แล้วคุณอาก็เป็นคนที่ทำงานจริงจังเด็ดขาด จนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขึ้นมาเป็นผู้ช่วยคุณพ่อยุน ช่วยดูแลกิจการหลายอย่าง และได้เป็นหุ้นส่วนในที่สุด พอพ่อยุนเสีย เลยยกกิจการต่างๆให้ยุนเข้ามาดูแลกิจการแทน คุณอาก็คอยให้ความช่วยเหลือยุนมาโดยตลอดนะครับ เป็นไปได้ไหมคะ ว่าคุณอาอาจจะอยากได้กิจการทั้งหมดไว้เอง ริสาคิด แกน่าจะอิจฉาเฮียแน่เลย วายย่าเห็นด้วย อาจเป็นไปได้ครับ ตอนแรกไม่คิดแต่ตอนนี้ผมก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน ไม่เพียงแต่กิจการด้านยาและเวชภัณฑ์ต่างๆ ยังมีอุตสาหกรรมต่อเรือที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียอีกนะครับ ได้ไปก็สบายไปทั้งชาติ คนเรานี่รวยอยู่แล้วมักไม่ค่อยพอเนาะ ไม่ใช่ของของตัวเองก็อยากได้จนต้องฆ่าแกงกันแบบนี้ พวกมันซื้อที่ดินในนรกให้ตัวเองแล้ว วายย่าพูด ใช่พี่ย่า ความอยากของมนุษย์ไม่มีที่สิ้นสุด น่ากลัวมากค่ะ เชอรีนเห็นด้วย ริตาว่าเขาต้องมีพรรคพวกที่นี่ร่วมมือด้วยแน่ เป็นไปได้ครับ สิ่งสำคัญตอนนี้เราต้องหาหลักฐานมัดตัวเขาให้ได้ ใช่ค่ะ ยุนกลับมาเราต้องหาวิธีสืบหาความจริงให้เร็วที่สุดก่อนที่พวกมันจะลงมืออีกครั้ง ภาษาเยอรมัน ค่ะฮานส์ขอบคุณมากนะคะ ริตาวางสาย เจ๊ยังติดต่อฮานอยู่เหรอคะ ริสาสงสัย ไม่จ้าเขาแค่โทรมาชวนพี่ไปงานแต่งงานของเขาน่ะ อ้าวจะแต่งเหรอคะ แล้วเจ๊จะไปเหรอ ไปสิ คนเคยรักแต่งงานทั้งที เราเลิกกันไม่ได้เกลียดกันสักหน่อย พี่มีอะไรต้องทำนิดหน่อยด้วย ไปด้วยกันไหมสา ริตาไม่ได้บอกน้องๆว่าเธอจะไปทำธุระอะไร โรคระบาดแบบนี้เขาจะจัดงานได้เหรอคะ งานเล็กๆน่ะ มีพิธีเข้าโบสถ์แล้วก็เลี้ยงกันเฉพาะครอบครัวเพื่อนสนิทเท่านั้น เจ๊จะไปวันไหนคะ เดือนหน้าจ้ะ ไม่ดีกว่าค่ะ ขี้เกียจเดินทาง แกจะอยู่กับคุณคังยุนละสิ งั้นพี่พาย่ากับเชอไปดีกว่า ริตารู้ทัน ยังไงก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะคะเจ๊ ริสาเป็นห่วง จ้า ริตาจึงเดินออกไปหาเชอรีนกับวาย่า คังยุนถือใบแสดงผลตรวจหาเชื้อแบล็กสกินจากรอยเปื้อนไวน์จากแขนเสื้อของฉัตราด้วยมือที่สั่น อารมณ์ของเขาเต็มไปด้วยความโกรธ ผลตรวจออกมาเป็นบวก ชายหนุ่มกำผลตรวจไว้แน่น เขาหน้าแดงตัวสั่นด้วยความแค้น สำหรับชายหนุ่มชัดเจนแล้วว่าคังแจฮยอกมีส่วนพัวพันกับเรื่องนี้อย่างแน่นอน ในใจครุ่นคิดแต่อยากจะแก้แค้น เขาอยากจะไปฆ่ามันด้วยมือของเขาเอง แต่ไม่สามารถจะทำได้ คังยุนมืดแปดด้านคิดไม่ถึงว่าจะเป็นฝีมือคนใกล้ตัว เขาทั้งเสียใจทั้งโกรธ คังแจฮยอกไม่ใช่คนที่จะต่อกรด้วยง่ายๆ เขามีเส้นสายกับพรรคพวกเยอะ ต้องหาหลักฐานที่จะทำให้เขาดิ้นไม่หลุด จะเริ่มจากตรงไหนดี แจ้งความ ถ้าเขาปฏิเสธล่ะ แน่นอนว่าเขาต้องปฏิเสธ เราไม่มีหลักฐานว่าไวน์ที่เปื้อนมาจากไวน์ขวดเดียวกับที่เขานำมา ป่านนี้คงทำลายขวดไวน์นั้นไปแล้ว และเขาอาจจะอ้างได้ว่าเปื้อนมาจากที่อื่น หลักฐานอ่อนเกินไปยังไม่แน่นหนาพอ ทนายเก่งๆช่วยให้พ้นผิดได้ไม่ยาก และพวกทนายของบริษัทเราจะเป็นพวกเขาด้วยหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ คนเก่าแก่ของคุณพ่อก็ล้มหายตายจากกันไปมากแล้ว นี่เราจะไว้ใจใครได้บ้างนะ คังยุนไปอยู่ประเทศไทยหลายปี คังแจฮยอกควบคุมดูแลที่นี่แทนทั้งหมด เขาต้องมีคนของเขาแทรกซึมในบริษัทหลายคนแน่นอน ไม่ได้เราจะใช้ทีมทนายของบริษัทไม่ได้ กลับไปตั้งต้นที่เกาะดีกว่า จะได้ปรึกษากับพักยูชินด้วย ตอนนี้พักยูชินคือคนเกาหลีเพียงคนเดียวที่ชายหนุ่มไว้ใจ ป้าครับผมจะกลับประเทศไทยก่อนนะครับ บ้านทางนี้ผมฝากป้าช่วยดูแลให้ด้วย อย่าให้คุณอาเข้าบ้านเด็ดขาดนะครับ ถ้าเข้ามา ผมรบกวนป้าด้วยรีบโทรบอกผมด่วนเลย นี่ครับเบอร์ติดต่อผม คังยุนให้เบอร์โทรของเขากับของริสาไว้ เบอร์นี้เป็นความลับนะครับป้า ค่ะคุณยุน ป้าจะตั้งชื่อเป็นหลานป้าแล้วกันนะคะ จะได้ไม่มีใครสงสัย ครับป้าดูแลตัวเองด้วยนะครับ คุณยุนด้วยนะคะ คุณแม่บ้านชเวอึนจีลำลาคังยุนทั้งน้ำตาก่อนที่ชายหนุ่มจะเดินทางกลับเมืองไทย เวลาเจ็ดนาฬิกาเวลาบนเกาะ เช้านี้อากาศสดชื่นจัง ท้องทะเลเงียบสงบ ลมทะเลเย็นๆพัดมา หลังจากให้อาหารไก่แล้ว ริสากำลังง่วนกับการเก็บไข่ไก่อยู่ในเล้า เธอคิดถึงคังยุน เรื่องของเขาทำให้หญิงสาวไม่สบายใจ ทำไมต้องเกิดเรื่องไม่ดีกับเขานะ เราจะช่วยเขาได้ยังไง ไม่ทันตั้งตัว ริสาต้องสะดุ้งตกใจ อ้อมกอดอุ่นๆ โอบกอดร่างหญิงสาวมาจากทางด้านหลัง คิดถึงจังเลย น้ำเสียงทุ้มๆ กระซิบข้างหู ยุน หญิงสาวตกใจหันกลับไปกอดเขา มาตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมริสาไม่รู้เรื่องเลยคะ หญิงสาวดีใจ เครื่องลงเมื่อวานครับ เห็นว่าเย็นมากแล้ว เลยนอนกระบี่คืนนึง ผมโทรนัดให้ลุงหมึกมารับตอนเช้า ทำไมไม่โทรบอกริสา เดี๋ยวนี้บอกลุงหมึกก่อนริสาเหรอ คังยุนยิ้มก้มลงหอมแก้มหญิงสาว ชื่นใจจัง ริสาเสียใจด้วยนะคะ เรื่องแม่ของคุณ หญิงสาวกอดปลอบใจเขา ครับ ชายหนุ่มซบหน้าลงบนไหล่ของเธอ เขาถอนหายใจ เหนื่อยจัง คังยุนลำพึงเบาๆ ริสากอดเขาไว้แน่น ริสาอยู่ตรงนี้นะคะ จะไม่ทิ้งยุนไปไหน เราจะสู้ไปด้วยกันค่ะ หนุ่มสาวยืนกอดกันในเรือนเพาะชำ ผ่านไปสักระยะ ริสาเริ่มคลายอ้อมกอดออก แต่คังยุนยังไม่ยอมปล่อย หายใจไม่ออกค่ะ แคกแคกหญิงสาวทำเสียงตลก คังยุนอมยิ้ม เขาเริ่มคลายอ้อมแขน มองหน้าของเธอ ริสาดีใจนะ ที่ยุนยิ้มได้ อย่าคิดมากนะคะ เธอเขย่งปลายเท้าขึ้นไปหอมแก้มเขา หิวไหม มาเร็วริสาจะทำไข่ดาวให้ ไข่ไก่สดมากเลยค่ะ ทุกคนคงดีใจที่ยุนกลับมา หิวครับ หญิงสาวเดินจูงมือชายหนุ่มขึ้นบ้าน หลังอาหารเช้า ทุกคนมานั่งปรึกษากันที่ริมสระว่ายน้ำหน้าบ้าน แกจะเอายังไงต่อ เรามีหลักฐานเพียงอย่างเดียวคือผลตรวจเชื้อซึ่งยังอ่อนเกินไปที่จะจัดการเขา แต่ฉันเชื่อแน่นอนว่าเขาต้องเป็นคนทำ เราต้องจัดหาทีมงานด้านกฎหมายที่ไว้ใจได้คอยรวบรวมเอกสารหลักฐานต่างๆ และคอยตามสืบเรื่องของเขากับพรรคพวกนะคะ ใช่ค่ะ แล้วยุนก็ทำเรื่องนี้เองไม่ได้นะ คุณเป็นเป้าหมายหลัก มันอันตรายเกินไปที่จะเปิดเผยตัว แล้วเขามีท่าทียังไงบ้างคะ เขาระแคะระคายหรือเปล่าว่าคุณรู้แล้ว ไม่ครับ ผมไม่ได้พูดอะไร เขายังไม่รู้หรอกว่าผมรู้ว่าเป็นเขา ดีเลย แบบนี้เราจะได้สืบเรื่องของเขาได้โดยที่เขาไม่ทันเฉลียวใจ เชอรีนเสริม แกมีใครที่ไว้ใจได้ในบริษัทบ้างหรือเปล่าวะ คนเก่าแก่ของคุณพ่อก็พอมี แต่ก็ห่วงอีกว่าจะดึงเขาเข้ามาพัวพัน กลัวพวกเขาจะเป็นอันตราย กอนอูไง ลูกป้าแกไง พักยูชินดีใจที่คิดได้ ฉันให้กอนอูมาดูแลงานที่นี่แล้ว สี่สาวนั่งฟังด้วยความตั้งใจ แต่ทางโน้นก็มีจองซอกอีกคนที่น่าจะไว้ใจได้ ฉันลืมไปเลย คังยุนคิด พี่สาวของคุณพ่อคังยุนแต่งงานออกเรือนไปมีลูกชายสองคน คือฮันกอนอูกับฮันจองซอก ทำงานกับ เค บี ที สำนักงานใหญ่เกาหลีใต้ กอนอูจะมาไทยอาทิตย์หน้า ฉันจะให้จองซอกตามมาด้วยจะได้คุยกัน กอนอูจะได้คอยจับตาดูความเคลื่อนไหวที่ไทย ส่วนจองซอกฉันจะให้คอยดูเขาทางโน้น ดี ฉันเห็นด้วย พักยูชินเริ่มมีความหวัง ส่วนงานด้านกฎหมาย ริตาจะขอให้ทีมทนายเก่าของคุณพ่อช่วยไปประชุมกันที่บ้านริตาที่กรุงเทพก็ได้ค่ะ ถ้าคุณคังยุนมีทีมกฎหมายของทางเกาหลีใต้มาร่วมด้วยจะดีมากเลยนะ ทั้งสองฝั่งจะได้ร่วมมือกันจะง่ายกับเรามากยิ่งขึ้น เรื่องทั้งหมดต้องเก็บเป็นความลับนะคะ ดีๆ พวกเราเห็นด้วยเจ๊ สามสาวเห็นด้วยกับริตา ขอบคุณมากครับ ทางเกาหลีผมไม่ไว้ใจทีมทนายของบริษัท ไม่รู้จะมีพวกเขาบ้างหรือเปล่า อันนี้ผมคงต้องคุยกับกอนอูกับจองซอกอีกที อ๋อ อีกอย่างคุณริตาเรียกผมว่ายุนดีกว่านะครับ อย่าเรียกคุณเลย มันห่างเหินยังไงก็ไม่รู้ ได้ค่ะ งั้นคุณก็ต้องเรียกพี่ริตา โอเคนะ ริตายิ้ม ได้ครับพี่ ส่วนผมยูชินครับ แต่ผมขอไม่เรียกคุณริตาว่าพี่นะครับ ผมแก่กว่าเจ้ายุนสองปี ผมขอเรียกริตาเฉยๆนะครับ พักยูชินไม่ยอมน้อยหน้า ได้ค่ะ คุณยูชิน ไม่เอาคุณด้วยครับ เรียกยูชินเฉยๆ ริตาหันไปมองหน้าเขาแล้วยิ้มก่อนขอตัว ริตาไปกินน้ำดีกว่า หญิงสาวตัดบทลุกขึ้น ผมไปด้วย คอแห้งด้วยครับ พักยูชินไม่เลิกตอแยวิ่งตามเธอไปติดๆ คังยุนกับสามสาวพี่น้องมองหน้ากัน ตอนผมไม่อยู่ดูท่าจะมีอะไรดีๆนะครับ ชายหนุ่มยิ้มมองตามหลังพวกเขาไป ก็เหมือนเฮียนั่นแหละ วายย่าพูดหน้าทะเลน ตอนพวกเราไปกรุงเทพกลับมาคุณยูชินทำอาหารให้เจ๊ตาตลอด กลายเป็นพ่อบ้านประจำเกาะไปแล้ว ส่วนเจ๊ตาก็เป็นนายหญิง คอยสั่งให้ทำโน่นทำนี่นะคะ เชอรีนรายงานเกินจริงไปนิด จริงเหรอครับ ปกติเจ้ายูชินไม่ค่อยจะเข้าครัวทำอาหาร แบบนี้น่าจะมีอะไรพิเศษจริงๆ คังยุนหันมายิ้มกับลิสา ยิ้มอะไรคะ ชายหนุ่มยังทำหน้าระรื่นต่อ ไปเดินเล่นดีกว่าเชอไปหาป้าบัวเผื่อมีอะไรสนุกสนุกให้ทำ เบื่อบรรยากาศแถวนี้ด้วย มันเลี่ยนเลี่ยนยังไงชอบกล วายย่าล้อเลียน วายย่าดึงมือเชอรีนไปหน้าหาด เชอรีนรีบหันกลับมาทำหน้าทะเลนใส่ลิสากับคังยุน ขอบคุณสำหรับการติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องนะคะ ขอบคุณค่ะ